ครับขอบคุณหลายๆครับ
ถ่ายเอาเลยถ่ายเอาเลย
ครับสวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family Srithapthai นะครับผม หลังจากที่ แห่นาค รอบโบสถ์สามรอบแล้วนะครับ ก็จะได้ ถอดแยงนะครับรถเครื่องทรงนะครับผม ขึ้นรถกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็บริการนะครับ เปลี่ยนให้ ฟูจิขึ้นขี่บ้านนะครับผม ช่วยคุณพ่อนะครับ พ่อใหญ่ให้บริการนะครับผม วันนี้จัดลายไทยนะครับ บริการนะครับบริการ แห่เสร็จแล้วนะครับปลดเครื่องทรงแล้วครับผม ครับแห่เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้น้องฟูจิ กับน้องปาล์มก็ช่วยกันนะครับ ปลดเครื่องทรงของพ่อใหญ่นะครับผม วันนี้แห่ง่ายๆนะครับแห่ออกมาจากบ้าน ไม่ไกลนะครับผม เข้ามาในวัดก็มาแห่รอบโบสถ์สามรอบ ก็เสร็จนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังจะถอด ถอดเชือกนะครับผม ถ่ายเลยถ่ายเลย อ่า เข้าไปถ่ายเลยยืนเลยครับ อ่าเด็กๆขอถ่ายรูปกันนะครับผม อ่า สองคนจะไหวไหม อ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านขาม ตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม แห่นาคนะครับ อ่าถ่ายเลยบัตรถ่ายเลย เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำนะครับผม อาบน้ำเย็นๆนะครับ ก่อนขึ้นรถนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอ้ให้ติ๊บให้ติ๊บเร็วเก็บติ๊บหน่อยจิ อ่าพ่อใหญ่ถือติ๊บให้ อ่าเตะเตะเอากินลึกยั่ว อ่าไปเก็บให้ใหม่แล้วนาย เก็บให้ใหม่เก็บให้ใหม่ เดี๋ยวให้น้องเก็บให้ใหม่ อ่าเก็บตังค์เร็วพ่อใหญ่เร็ว เก็บตังค์ให้ ให้หลานจีหน่อยเออ ขอบคุณมากครับ เอายืนขึ้นเลยเออยืนยกขึ้นเลย อย่ารีบไปอาบน้ำ ว้าวสุดยอดครับ ขี่มาเลยครับมาอาบน้ำเลย
เอาช้างดิเอาวันนี้กูจะของเขา มานี่มานี่
สง่ามากครับผม ว้าว อาบน้ำให้พ่อใหญ่นะครับ หลังจากที่ ปลดเครื่องทรงนะครับเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำให้พ่อใหญ่นะครับเย็นสบายนะครับผม ก่อนขึ้นรถนะครับ พ่อใหญ่ก็ยืนสงบนิ่งนะครับให้หลานจิอาบน้ำให้นะครับ เย็นสบายพ่อใหญ่บอกว่า โอ้เย็นสบายมากเลยหลานเอ้ย อาบให้ พ่อใหญ่นานๆหน่อยเด้อหลาน ฉีดแต่ข้างหลังพ่อลูกเดี๋ยวไปอาบที่บ้านอีก อ่า เดี๋ยวไปอาบที่บ้านต่อนะครับ น้ำไหลช้านะครับ อ่ะไปเลย อ้าวพ่อใหญ่จะขึ้นรถแล้วนะครับผม ขอกำลังใจจากแฟนคลับด้วยครับอ่าขึ้นรถแล้วครับผม พ่อใหญ่ขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะครับ พ่อใหญ่มาแห่นะครับผมแห่นาคนะครับ มัดเลยจิมัดเลย ตอนนี้ทีมงานกำลังจะ ผูกพ่อใหญ่นะครับ ครับไม่ไง โอ้กลับกลับไม่กลับกลับพ่อใหญ่เอวบ่ ครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ อ่าผูกพ่อใหญ่ให้ได้ที่ก่อนนะครับ อ้าว เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อ้าว
โอเคโอเคโอเค
ครับขอบคุณครับผม อ่าตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมพ่อใหญ่ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับ สนใจติดต่อช้างแห่นาค แห่งานพิธีมงคลต่างๆนะครับ กลิงกลางมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ นะครับผม ช้างแห่งานทั่วราชอาณาจักรไทยพลาย SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับผมขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์ใครด้วยนะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบายบายท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.